ตื่นแล้วครับ เดี๋ยวจะออกไปทำงานแล้ว โอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวจะออกไปส่งแบมทำงานแล้ว 8:40 40แล้ว ไปพาแบมไปทำงานกันครับ ถึงแล้วครับ ตอนนี้เวลา 9:15 ใช้เวลาขับรถ ก็นานอยู่ ฮ่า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  วันนี้จะทำ
ขาหมู
ข้าวขาหมู
ทำตอนเช้ากินตอน
ทำตอนเช้ากินตอนบ่ายนู่นหรอมั้ง กว่าจะเปื่อย โอเคครับ
มันต้องตุ๋นเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีไปหรือยัง
สวัสดีแล้ว
ตอนนี้กำลังมาโลตัสนะคะพี่เกบอกว่าอยากกินข้าวขาหมู นี่ให้เอิร์ธทำให้ เอิร์ธทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะทุกคน
หวานเท่ากับอร่อย
หวานเท่ากับอร่อยนะคะ เพราะว่าโกดังนี้กินหวาน เดี๋ยวกำลังจะไปซื้อของ เดี๋ยวเราเจอกันอยู่แมคโครนะ จะถึงแล้ว ถึงแล้วจ้า
ถึงแมคโครแล้วครับ โลตัสเหรอ
แมคโคร แมคโครนี่ชื่อเขาบอกอยู่แมคโคร
เล่นโคตรโลตัส ได้เลือดของ
รายการ
ขาหมูเผา
ขาหมูเผา
ใช่ขาหมูเผาแล้ว
ขาหมูเผาแล้ว
แล้วไปหั่น
เอาไปทอดเหรอ
ใช่ไปหั่น หั่นเสร็จแล้วก็ทอด ทอดให้หนังมันตึงนิดนึง
สามขา กินทั้งโกดัง ต้องตัดเท้ามันออกไหมอ่ะ
ไม่ ก็ไปล้างใหม่อีกรอบหนึ่ง
ไม่เอาใส่ด้วยกันเหรอ ขาละถุงเหรอ น่าจะขาละถุงนะ
เต็มแล้วนะ
<laughs> ตอนนี้เราได้ผัก
คะน้าพริก กระเทียม ยังเหลือเครื่องปรุง
อะไรครับ
สับหมู
สับขาหมู
ขาหมูสับแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปล้าง
จะได้กินง่ายๆเหรอ
ก็ ให้มันไม่ใหญ่กว่าหม้อ
<laughs>
เดี๋ยวก็จะเอาไปล้าง
นี่
สับก่อนสับก่อน มันไม่มีที่สับแล้วโต๊ะอื่นก็โต๊ะบางๆโต๊ะเบาๆสับเดี๋ยวแตกเดี๋ยวโต๊ะแตก กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ข้าวต้มปลา กาแฟแล้วก็กล้วยอาหารเช้านี้นะครับ กินอาหารเช้าตอนเที่ยงจะครึ่งแล้ว ปลาเป็นผอมแท้ อุ้ย
เนี่ย
<laughs> อันนี้ทอดให้หนังมันตึงนะครับ
ต้องทอดไฟแรงเหรอ
ทอดไฟไม่แรงหรอกลืมลดไฟ โอ้ โอ้
ทำอะไรครับ
เป็นขั้นตอนในการทำ น้ำซอสแหละแต่ว่าจะ หมักใส่ไปเลย หมักเครื่องปรุงใส่ไปเลยก็มีน้ำตาลปี๊บ มี ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำหวาน ก็ ซอสหอย
ทอดหอย
ผงชูรส
ของแซ่บ
แซ่บแล้วก็ ผงพะโล้กับเครื่องพะโล้ แต่ตอนนี้หมักก่อน หมักแป้ง ผมก็กะเอาจากปริมาณของหมู ก็ไม่มีอะไรก็ใส่ซีอิ๊วดำหวาน ก็ใส่เข้าไป ซอสหอย ผงชูรสนี่ตามชอบนะ แล้วผมก็กะปริมาณเอา ใช่ไหมนะ
ใช่หลายแซ่บหลาย
ถ้าอันนี้ก็น่าจะประมาณ2 ช้อนช้อนครึ่งก็ได้นะ ช้อนครึ่งนะ พอ
รสดี
พะโล้
ผมเอารสใส่ไปในนี้เลยเหรอ
ใส่ในนี้เลย สูตรขี้เมา พะโล้ใส่เข้าไป ตรงนี้ชุดพะโล้ก็มีแต่ว่าผมคงจะไม่ได้ใช้ผมจะได้ใช้เป็น พวกนี้แทน
ดอก
เป็นดอกอะไรนี่แหละไม่รู้เรียกอะไร มันก็จะน่ากินใช่ไหม <laughs> เอาจากนี้แหละ คลุก เดี๋ยวก็เอาทุกอย่างไปใส่ในหม้อ เดียวเหมือนเดิม นี่ครับ ไข่ เห็นไหมเราคลุกให้มันเป็นสีก่อน ให้มันหอมก็พวกนี้ครับ มา เพราะผงพะโล้มันก็อะไรอยู่แล้ว แล้วก็จะประมาณนี้ กลิ่นขึ้นยัง
กินมากแล้วนะ
กลิ่นมาแล้ว ก็คั่วให้มัน นี่ลงเลยนะ ประมาณนี้ ใส่น้ำพอให้ทั่วหมู
ว้า ว
เครื่องปรุงอะไรเมื่อกี้เราใส่ไปก็อยู่ในนี้ ใส่ลงไป ไข่นี้ค่อยใส่ เพราะมันสุกอยู่แล้ว รอให้ นู่นแหละตอนสุดท้ายค่อยใส่ก็ได้นะไข่นี่ ครับลืมผักชีรากผักชีใส่รากผักชีไปด้วยครับจะได้หอมๆปิดฝาไว้ก่อน ก็พวกฟองอย่างเงี้ยเราตักออกนะครับทยอยตักออกเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเรื่อยๆตักจนมันไม่มีครับจนมันหมดนะ
ทำน้ำจิ้มครับ
ทำน้ำจิ้มครับ
กระเทียม
กะทิก็ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะครับถ้าชอบเผ็ด น้ำอะไรนะ
เทียมดอง
กระเทียมดอง ใส่น้ำตาล เกลือ กล่อมนะเกลือ ผงชูรสเหมือนเดิม หนึ่งพอ อุ้ย โอเค ชิมแล้วเผ็ดมาก เผ็ดมากแล้วก็ ใส่น้ำส้มไปเยอะหน่อย น้ำจิ้มเราก็จะได้เยอะหน่อย กระเด็น ใส่ ชิม พอละ
โอเค
เปื่อยแล้วครับ โอ้หอมมากน่ากินไหม นี่พี่ชายผมเอง เลี้ยงผมมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆพี่คนนี้ สอน นะครับ
เอ๊ะกล่อง
ว้าว
มากินข้าวเร็วกล่องอันเนี้ย
ว้า ว โอเคครับ ตอนนี้ก็เวลา บ่าย 3:05 น.วันนี้ น่าจะไม่ได้เข้ายิมนะครับเพราะว่าแบงค์ ไปตรวจสุขภาพ อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับผม ก็คงจะได้เดิน ผมก็คงจะเดินแบบ เดินจากนี่ไปนู่นจนสุดนู่นไปถึงคลองน้ำ แล้วก็น่าจะเดินอยู่คลองน้ำรอบหนึ่งแล้วก็จะเดินกลับมา โอเคครับ4 โมงเดี๋ยวเจอกันครับ โอ้ย อะไร ตอนนี้ บ่าย 3:40 เดี๋ยวผมจะออกไปเดินแล้วนะครับ โอเคครับไปเดินกันเดี๋ยวจะยืดสักหน่อย ยืดหลังขานิดหน่อยตรงน่องหรืออะไรนิดนึง โอเคครับผม วันนี้เดินช้าๆเดินไปเรื่อยๆ บรรยากาศ การเดิน นี่ครับ เส้นทางการเดิน เมื่อกี้ โดนหมาตรงนั้นไล่ ตอนนี้ถือไม้แล้วครับ ก็ไม่ได้มีอะไรครับ ถือไว้การแบบ บางทีแบบ เราอาจจะไม่รู้จักเขาแต่เราพอจะรู้นิสัย ของหมานิดนึง เดินมาแล้ว ประมาณ 15-20 นาที อาวุธใหม่ โอเค เดินมาถึงนี่แล้วไปแล้ว ไม่ต้องใช้ไม้แล้วเดินสบาย มีหมาเห่าอยู่ตรงนั้นอ่ะ ผมคิดว่าผม ต้องกลับ หาไม้มาถืออีกแล้วสินะ ทิ้งไปแล้ว ให้เจ้าไม้นี้ครับ ได้มาแล้วไปเดี๋ยวออกถนนใหญ่แล้วก็จะได้ทิ้ง ผักกระเฉด เก็บไปฝากแบมดีกว่า แบมชอบกินผักกระเฉด กินกับส้มตำ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมได้ยินเสียงไหม แต่ผมถือไม้แล้วนะตอนแรกมันลุกขึ้นนะ ผมถือไม้แล้วมันน่าจะหนีมันกลัวแล้วมันกลัวเดินหนี <laughs> มันกลัวเดินหนี ไม้พี่ยาวโทษทีน้อง ปล่อยเขานอนไป รอดครับ มีไม้ รอดครับ จะถึงถนนใหญ่แล้ว ถนนใหญ่แล้ว โอเค ผมก็จะเดินตรงไป สรุปแล้วเดิน1 ชั่วโมง วิวดีแดดแรง ชั่วโมงกว่า กลับมาแล้ว น้อย ถ่ายคลิป ขายของนะครับ ขายออนไลน์กัน ที่นี่เขาขายออนไลน์กัน ผมไปเดินมา เดินเนี่ยเดินอ้อมเนี่ย ถึงบ้านแล้วครับ <laughs> ทั้งหมด วันนี้เดินไป 12,009 เดิน โอ้ เยี่ยม เดี๋ยวก็จะนอนแล้วครับ แบมบางหน้าแล้วก็ ฝันดี <laughs> บาย ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
บาย